ครับก็สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆนาๆครับน้องๆหนูๆผู้มีใจรักในการหาปลาครับ มื้อนี้เข้ามาแต่เช้าครับ สไตล์งานครับมื้อนี้เข้ามาแต่เช้าครับ สิบโมงครับ คุณแล้วครับหางที่มาตีไว้บางสองสามมือนะครับ สองสามมือที่หายไปก็มาเฮ็ดหางนี่นะครับผม ใหม่มันเอามาแต่ไก่นะครับ หมุนบ้าครับมื้อนี้ ปลาเข้าหางหางนี้ ปกติมันก็ตีไว้เลยนะครับ แต่ว่าปีนี้น้ำมันแห้งแล้ว ครึ่งหนึ่งของอ่างมั้งครับนี่ ก็เลยลงไปตีได้ปกติน้ำมันอยู่ผิดแล้วครับ ไปครับไปเจอกันตั้งห่างแล้วครับผม ย่างพาปลาหกไปจะเข้ากันครับ เจอกันบรรยากาศทั้งห่างเลยครับผม สภาพไม้ก็จะอยู่ประมาณนี้แหละครับผม ถือว่าโอเคครับวันนี้ ปลาก็จิบดีครับปลาไล่ส่วนมากปลาไล่ก็จิบดีครับ แต่ว่าอยู่ไกลๆอยู่นะครับ รอจังหวะเพิ่นให้เพิ่นเข้ามาใกล้ครับจังสิลำเพิ่น โอ้เฮ็ดทางอยู่ตั้งหลายมือครับเพื่อที่แล้ว ใช้เวลาอยู่โดนเติบครับ อุ้ยจิบเดียวไล่ ไปครับ นั่งลุ้นน้ำกันมาที่นี่ ว่าเฮาสิมีแต้มบ่ครับผม หางไหมครับมื้อนี้ลุย เป็นยังไงครับมีจิลีเลยป่ะที่นี่ บาดแรกกระแจกซ้ำแท้เนาะครับ มีปลาเข้ามาตัวหนึ่งครับแต่ว่าหันหน้าตรงเลยผม มองจากที่ยิ่งเลยครับไล่นี่ อยู่ลึกอีกต่างหากครับโอ้อยู่พื้นจมลงแล้ว เดี๋ยวผมจะรอจังหวะแป๊บนึงครับ แดดบ่ออกแล้วเนี่ยบ่ค่อยเห็นเลย โดนครับ โดนครับดอกนี้โดนครับพี่น้อง ลากเขานี่ปลาเปียแล้ว มวยเขา ไว้เขาไปหาต้นเปีย <laughs> เขาต้นเปียครับ โอ้ เอ๊ะพันใหม่จนได้อีกแล้ววะเนี่ย ถือกับพันใหม่วะเนี่ย เขาไปหาปลาเปียแล้ว เนียนติ๊กวะเนี่ย <laughs> ปลานิล ออกมาเถอะ จานติดงาใหม่อีมันดุดระบบปัน โอ้พี่ชูนอย่างมูครับกล้องตัดไปแบบนี้ <laughs> กำลังถ่ายคลิปอยู่กล้องตัดไป <laughs> อันนี้ใส่โล่ไปแล้ว ปลานิลมันใส่โล่นะ แต่วันนี้ที่เป็นสิบโลมันติดมานำนี่ <laughs> โอ้ ครับเรือหาปลาคนนี้ ชุนอย่างมูครับตัดไปกล่องก็ได้ ขอโทษขอให้ละลายครับ อ๋อแต้มแรกครับนัดที่สองครับได้แต้มแรก แต้มแรกยิ่งไกลเกินครับบ่ถือ โอ้คันบ่ดึงไว้นี่เขาได้ค้อนเปียไปนี่นี่ โอ้ย ผมว่าต้องลงไปทางล่างแล้วนะครับเนี่ยว่าขึ้นเอาไว้ได้หรอก ดึงขึ้นมาไว้หรอกแหน่หลายแห้ง สไลด์ติดมาหลาย ไปครับตัดคลิปไปสำนี้ แล้วก็ลุ้น นัดต่อไปเลยครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตเก็บปลาจะเข้าครับ ปลาส่วนนี้ก็ไปขึ้นยุคปลายใหม่แล้วครับผม ตอนผมยิงไปนัดแรกกัน ผมเก็บสายมาผมบ่เห็นปลาเนาะว่าบ่ถึกผมก็ วันเตรียมลูกที่สองอยู่ครับผมเห็นปลา ไล่เขามาสัดแถวเดียวกับหาตัวเลยครับ โอ้ยลอยไล่กลนกันครับ หมู่พานมานี่ครับ หมู่พานมานี่เลย จิบพุ่นลอยขามพี่ ก็ลอยไปเล่นอยู่ปลายไม้ครับไปจิบอยู่ปลายไม้ครับ โชคดีที่หันมาปลาลองมาทางนี้พอดีครับ ลองมาแต่ทางพุ่นครับ ลองมาทางพุ่น เห็นพอดีครับ ก็เลยตั้งหลักสัตว์เพิ่นครับ อยู่เลิกอยู่ครับ เนี่ยแทบบ่เห็นเลย น้ำกับประมาณเพียงแอวครับมันอยู่พื้นครับ เนี่ยบ่เคยเห็นครับสีน้ำมันขุ่นแต่สีน้ำมันใส สิเห็นชัดอยู่ครับ ปลาก็หันหน้าตรงไว้ซ้ำบัดนี้ใครอยู่มันถึกจบเจีย ไปครับตุนก็ต่อกัน ทีนี้ไปหาคำว่าคลิปนี้เฮาที่มีกันจักแต้มครับผม ไปลุ้นน้ำกันครับผมจิบไปหลังไล่ โอ้ยปลาลอยเข้ามานี่บ่เห็นบ่เห็นครับ หายเลยบัดนี้โอ้ยตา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 ย แดดบ่ออกเนี่ยบ่เห็นปลาครับ ขนาดใส่แว่นย่างตัดเสียงก็ยังแนมบ่เห็นอยู่ ถ้าแดดออกนี่เห็นอยู่ครับนี่ เสียดายจัง เห็นแวบเดียวครับแนมต่อบ่เห็นเลยต่อลอยออกไปนอกบ่เห็น อืม เอาโดนอีกครับนัดนี้ โดนอีกครับนัดนี้หมุนทั้งควงเลยครับ โดนอย่างสวยงามเลยครับโอ้เสียบจากต่อกัน เสียกพันต่อเลยเนี่ย เข้าไปพุ่นแล้ว โอ้ดึงแห้งจัง ผมไม่ยอมให้เขาปลาครับ ผมยอมให้เขาปลาครับ ผมยอมให้เขา ผมยอมให้ไปหาต่อครับ อยากไปหาต่อ อยากไปหาต่อ ติดมินใช่ปะ ติดหลังครับติดหลัง เที่ยหน่อยไร ใส่เดียวกันครับ โอ้เข้ามาแล้วครับบัดทีนี้ โอ้ยังยังสุดท้ายแล้ว ยิงสุดท้ายยิงสุดท้าย ปลาใส่ลูกกว่าดึงขึ้นได้อยู่ แต้มสองครับ แต่รันเป็นนัดที่สามแล้วนะครับ นัดแรกเขายิงไก่หัวท้องผาดไปนะครับ ครับปลา สวยงามครับมือ ขออยากเก็บปลากันครับ ก็นั่งชม จนค่ำแล้วครับผมว่าที่มีแต้มเป็นตัวครับมือ ขออยากตัดคลิปครับผม สภาพบรรยากาศบ่ให้ครับมื้อนี้ฟ้าครึ้มครับ มันมีแสงแดดเลยครับตอนออกมากับฝนตกครับ ฝนตกเป็นไปปล่อยมา เมื่อคืนมาได้เฮ็ดงานกันเลย ออกมาแต่เช้าแน่ครับมื้อนี้ บ่คิดเลยว่าสิครึ้มครับวันนี้ครับผม แนมหายากครับปลามันบ่เคยเห็นครับมันครึ้ม น้ำมันก็เป็นสีแบบออก ใสเหลืองๆใสขุ่นๆแน่นอนครับใสแบบออก พื้นขุ่นๆนะครับ ปลาอยู่พื้นมันก็เห็นแนมยาก เห็นอยู่เป็นปลาลอยมาแต่แป๊บเดียวเผลอแป๊บเดียวครับขาดสายตาแป๊บเดียวก็บ่เห็นครับ เสียดายอยู่ครับมันบรรยากาศ แต่ว่าบรรยากาศนั่นนี่ครับปลาอยากนิ่งดีนะครับเนาะ เฮาเห็นมันมันก็บ่เห็นเฮากันครับ <laughs> เอาง่ายๆ แต่เฮาต้องนิ่งๆครับคันบ่นิ่งบ่ได้ครับนิ่งปลา ขยับดูบ่ได้ครับตีนแห้งบ่ได้ ไปครับนั่งลุ้นไปนำกันอีก ไปเรื่อยครับผมเบิ่งกันยาวๆครับคลิปนี้ ไล่ไล่ ขึ้นบ่ไล่ขึ้นบ่ ขึ้นบ่ไล่ขึ้นบ่ ขึ้นบ่ขึ้น เรียบร้อยปี โทรศัพท์ก็ได้ซูนแน่บ่ได้หายต่ำเลย ลายจิบน้ำ ย่านได้ติดขอนเปียนะอย่างนี้ขอนเปียมันล่มอยู่นี่นะ ย่านมันติดงามันลูกปืนนะ ตัวมันใหญ่หรอก <laughs> จำแขน กิ้วเลยแหละ บักไล่ ใส่นี่ก็ลั่งมึน โอ้ ลอยใส่น้อย เมื่อวานนี่ตี ล่มหลายอ่ะ เฮ็ดหยังก็บ่ได้เนาะ เป็นคำเอาซื่อ โอ้ ตบตบมาละ โอ้ เสียงปาก <laughs> เสียงปากกุ๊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 ก ลายครับใส่น้อยครับ เก็บปลากันครับ มาแล้วครับผม มาสำคัญครับ มือที่โน่นเนี่ยมือปลาครับปัจจุบัน โอ้ย มันมาตอนมืดมืดเนี่ยเห็นยากดีครับ แต่ที่ยิงไหนเนาะปัจจุบัน โดนครับ โดนแล้วครับพี่น้อง สายออกอย่างแรงครับ อ้าวอ้าวอ้าว <coughs> โอ้คือเบาเทพอาทิตย์นี่ ยังอยู่อยู่ยังอยู่อยู่ ติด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  โอเคครับ ไปบึมบึมได้บาทดิ โอ้ โอ้เนี่ยบ่เคยเห็นเลยวะ ดึงมันครับจะเข่าต่อ ติดหางมินนึง เข่าต่อแท้เข่าต่อแท้ เจ็บเข่าต่อ โอ้ย ติดหางมินนึงบัดนี้ โอ้ หาเตือพี่ดอก ใส่เก้าใส่เดิมครับ ใส่เกือบบาดมือครับ ไม่ได้ใส่ถุงมือเลย ไม่ได้ใส่ถุงมือมานำครับพี่น้อง โอ้ ตัวนี้ทรงงามกว่าหมูครับ โอ้สายจับมาที่หนึ่งเป็นครับ หางเขา ริมหางเลยครับดอกนี้ โอเคครับ ขออนุญาตเก็บปลากันครับบัดที่นี้ ถือบ่ดอกบ่ถือนะ โอ้เห็นปลาแล้วบัดนี้นี่คืออะไรอ่ะ อุ้ย ตายตาย พลาดซ้ำสุดท้าย ลูกกับผมเปลี่ยนยี่สายของเลย โอ้ลอยมาอย่างงามเลยว่ะ โอ้ย ค่ำแล้วครับบัดที่นี่ห้าโมงครึ่งครับผม มาแต่สี่โมงเช้าครับผม <laughs> หอนหาโมงแรงครับคึมมากแล้วครับผม ครับผลงานก็มีซ้ำเห็นแล้วครับผม ในปนินมาสามแต้มแล้วครับเนาะจะดูแต้มหนึ่ง สำหรับมานี่ครับปลาไหลอยู่ครับผมดงปนินครับครับจนถึง ดงปลาครับจะดูก็ไหลครับ ส่วนจะดูหันผม ให้ทีมงานไปแล้วครับผมเพิ่นมาเก็บผักก็ได้เลยให้เพิ่นไปกินตั้งแต่เที่ยงพุ่นแล้วครับผม <laughs> เพิ่นแวะมาเบิ่งว่าซั่นไม่เก็บผักไว้เนาะซั่นมาเบิ่งว่าหม่องเฮ็ดหาง ก็มีหม่องเฮ็ดหลายอยู่ครับหางน่าจะเพิ่มได้อีกสามหางครับ ปลาไหลอยู่ครับไม้นี่มันอยู่ช่วงกลางอ่างพอดีนะครับเนาะปลาผ่านดีครับผม มันเป็นนาต่ำๆครับดินน้ำตื้นครับเพียงแอวเพียง ตึกไปเรื่อยนะครับสโลปลงไปเรื่อยปลาเลยเข้าดีครับผม แต่เสียงเดียวปลาเขาช่วงเช้ากับช่วงแรกอย่างเดียวครับผม มันก็เลยยากแน่ครับมันนี้ก็เลยอยู่คำ คือท้ายปิดแมทครับผม แนมแทบบ่เห็นครับ <laughs> แค่นี้จะอยู่ตื่นครับ สำหรับมันนี้ก็ลั่นไป จักบาทว่ะปลานิ่น ห้าบาทนะครับเนาะพลาดไปสองครับมื้อนี้พลาดสอง นั่น ปลาชะโดบ่พลาดเนาะครับเนาะ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ มีสามแต้ม งามๆมาฝากครับผม ไปแล้วครับค่ำแล้ว มืดมาพร้อมครับผม อย่าลืมฝากกดติดตามให้น้ำด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจให้ กับ พ่อหญิงศักดิ์ครับพรานปลานานกปีกครับผม ฝากกดติดตามด้วยครับผมไปแล้วครับคลิปนี้ สวัสดีครับ